และในที่สุดวันนี้มันก็มาถึงสำหรับรายละเอียดข้อมูลแบบครบถ้วน 100% ของเจ้าตัวโซนิกร่าง UR ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในการอัปเกรด 5 ดาวเหลือง อัปเกรดต่อมาเป็น 5 ดาวม่วง อุปกรณ์เฉพาะตัวนี้ไปเป็น 3 ดาว skill ระดับปลุกตื่นขั้น UR ไปเป็นเลเวลที่ 2 เผลอๆมีเลเวลที่ 3 ให้ดูด้วยนะ หากเพื่อนๆพร้อมที่จะไปรับชมข้อมูลทั้งหมดภายในคลิปวิดีโอนี้ ยังไงก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุด คุ้มที่สุด และโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆ ทุกๆท่านได้เลือกสรรเพียงแค่แจ้ง UID ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกม ที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกม และ UID จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในซูเปอร์จีนและสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราเองก็มาอยู่กับน้องโซนิกร่าง UR ตัวละครใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิป Review แบบเต็มไปพร้อมกับเปรียบเทียบความเร็วต่างๆกับเจ้าตัวซอมบี้แมน SSR บวกเพื่อนๆหลายๆท่านจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าเราไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะ หรือว่าไม่ได้ปั้นอะไรเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยความเร็วต่างๆ หรือการ buff ความเร็วให้กับเพื่อนๆในทีมต่างๆ มันอาจจะสูสีกัน แต่ถ้าพูดในเรื่องการอัพเต็มโดยคำนึงของคำว่างบประมาณจำกัดเจ้าตัวซอมบี้แมน SSR บวกตัวนี้มันก็ดีกว่าเจ้าตัวโซนิกร่าง UR ค่อนข้างที่จะเยอะ อย่างที่ผมบอกไปว่างบจำกัดนะ เพราะฉะนั้นการปั้นตัวนี้มันจะก้ำกึ่งระหว่างสายฟรีแบบฟรีจัดๆไม่ว่าจะเป็นมีตั๋วน้อยมีตั๋วแบบพอประมาณ 200-300 ใบ ตัวละครตัวนี้คุ้มค่ามากๆ แต่ถ้าคุณอยากได้แบบความเร็วสุดๆ ความเร็วจัดๆหลบหลีกดีๆโหดๆ ulti แรงๆ นี่เลยครับโซนิกร่าง UR อัปเกรดหรืออัปเดตจนเต็มเนี่ยบอกเลยว่าโหดมากๆ แต่ข้อเสียของมันก็คือใช้งบประมาณในการปั้นเยอะแบบเยอะสุดๆ สาเหตุก็เพราะว่าการ buff ความเร็วให้กับตัวละครของตัวเขาเอง มันดันอยู่ในรายละเอียด skill ของปลุกตื่นขั้น UR ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความเร็วให้มันเยอะกว่าเจ้าตัวซอมบี้แมน SSR บวกเพื่อนๆก็ต้องจัดลูกแก้วตัวนี้มา 3 เม็ดนะ รวมการทำตัวละครของตัวเขาด้วย อีกทั้งหินแดงตัวนี้จัดไปเลย 7 ก้อน งบประมาณตั๋วน่าจะโดนไปอยู่สัก 300 เกือบ 150 ใบนะแต่ถ้าเกิดว่าใครดวงไม่ดีเลยเนี่ย400 ใบก็น่าจะเป็นไปได้ เอาเป็นว่าไอ้เรื่องงบประมาณเรื่องการเปรียบทงการเปรียบเทียบก็ไม่ต้องไปพูดถึงอะไรมากมายเนาะก็อย่างที่ผมพูดไปแบบชัดเจนในครั้งที่แล้วว่าใครที่เป็นสายฟรีแบบฟรีจัดๆมีตัวน้อยๆเอาซอมบี้แมน SSR บวกแบบปั้นสุดไปจะดีที่สุด ส่วนถ้าใครมีงบเหลือเยอะๆเป็นสายเติมหนักๆจัดโซนิก
Okay.
UR ดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูการอัปเกรดขั้นสุดดีกว่า สิ่งที่ผมจะดูเริ่มแรกเลยนะครับจะเป็นในเรื่องของ skill passive ติดตัว เมื่อเราอัปเกรดมาเป็นขั้น 2 ดาว เจ้าตัวโซนิก UR ตัวนี้จะมอบลูกไฟให้กับทีมของเราอยู่ที่ 2 แต้มจำนวน 3 รอบ และก็ยังมีโอกาส 100% ทำให้ศัตรูตัวนั้นที่โดนโจมตีนะครับผมหรือว่าเป้าหมายหลักต่างๆ ที่โดนโจมตีติดสถานะเผาไหม้แบบพิเศษ damage ของสถานะเผาไหม้แบบพิเศษจะอยู่ที่ 150%โจมตีได้สูงสุด 3 ครั้ง หรือว่าระเบิดได้ 3 ครั้ง หากเราทำการอัปเกรดไปเป็น 5 ดาวเหลืองลูกไฟที่เราจะได้ก็คือ 3 แต้มอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 รอบ ส่วน damage ของการระเบิดสถานะเผาไหม้แบบพิเศษจะอยู่ที่ 200%โจมตี 3 ครั้งตรงนี้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และถ้าหากเราอัปเกรดไปเป็น 5 ดาวม่วง ลูกไฟก็ยังคงได้ 3 แต้มเท่าเดิมครับผม แต่จำนวนรอบจะอยู่ที่ 5 ครั้งหรือว่า 5 turn ซึ่งจะมากกว่าการอัพเป็น 2 ดาวเหลืองและก็ 5 ดาวเหลือง ส่วน damage ตัวนี้จะเพิ่มเติมมาเลยครับเป็น 250%ระเบิดได้ 3 ครั้งเหมือนเดิมนะจ๊ะ เอาง่ายโดยรวมทั้งหมดถ้าหากเราอัพมาเป็น 5 ดาวม่วง การที่เราจะมีลูกไฟเล่นในแต่ละ turn แต่ละรอบมันก็จะดีมากๆ แล้วก็ขอ spoil ไว้หน่อยหนึ่งถ้าเกิดว่าใคร PVP แล้วไปเจอโซนิกร่าง UR ของฝั่งตรงข้ามแบบปั้นสุดๆเจ้าตัวโซนิก UR ของเราเนี่ยก็ต้องอัปเกรดไปเป็น 5 ดาวม่วงนะลูกไฟจะได้มีใช้สาเหตุก็จะอยู่ที่ไอตัว ulti ตรงนี้นี่แหละเดี๋ยวเรามาดูต่อเนื่องกันเลยนะ นั่นก็คือเจ้าตัวโซนิกร่าง
Okay.
UR จะโจมตีเป็นแถวแนวนอนนะครับผม damage อยู่ที่ 400%อันนี้เป็นขั้นพื้นฐาน แล้วหลังจากที่เขาโจมตีไปแล้วเขาก็จะทำการ buff ความเร็วแบบพิเศษให้กับเพื่อนในแถวแนวนอนนะจำนวน 92%จำนวน 1 รอบหรือว่าทุกๆ รอบนั่นเองที่เขา ulti อีกทั้ง ultimate ตัวนี้นะครับยังหักลูกไฟฝั่งศัตรูไปจำนวน 3 แต้มด้วย ในส่วนนี้นี่แหละที่ผมบอกว่าถ้าหากว่าเราไปเจอโซนิกฝั่งเขาเราต้องทำโซนิกร่าง UR ของเราไปเป็น 5 ดาวม่วงมันจะได้มีลูกไฟเล่นในแต่ละครั้งแต่ ultimate ของเขาไม่ได้ใช้ลูกไฟนะส่วนการอัปเกรดไปเป็น 3 ดาวเหลืองนี่อันนี้ยิ่งดีใหญ่เลยฮะเพราะว่า damage เพื่อนๆจะได้มาเลยอยู่ที่ 600%เพิ่มเติมมา 200 นะจากตอนแรก 400 แล้วก็การ buff ความเร็วให้กับเพื่อนเนี่ยจะอยู่ที่ 96%เพิ่มจาก 92 มาเป็น 96 เยอะกว่าซอมบี้แมน SSR บวก 1%แค่ 1%นี่ก็เยอะมากแล้วนะ ส่วนการ buff ก็จะได้ในทุกๆ รอบเหมือนเดิมนะครับผมที่เจ้าตัวโซนิกร่าง UR ulti แต่การตัดลูกไฟนะจากเดิม 3 แต้ม อันนี้ตัดไปเลย 5 แต้มหรือว่า 5 ลูกไฟ บอกเลยว่าตัดไฟแบบจุกๆนะครับผมถ้าใครไม่มีโซนิก UR ร่าง 5 ดาวม่วงเนี่ยก็น่าจะเล่นยากอยู่นิดนึง แต่ถ้าเกิดไปเจอโซนิกร่าง UR แบบ 5 ดาวม่วงก็จะสบายๆ โดนหักตรงนี้ 5 แต้มแล้วมีซอมบี้แมน SSR บวก 5 ดาวม่วงเรามีโซนิกร่าง UR 5 ดาวม่วงโอ้ยลูกไฟเหลือๆไม่ต้องใช้ด้วยซ้ำและส่วนด้านล่างตรงนี้อันสุดท้ายก็จะเป็นการเพิ่มพลังจิตลบมาอยู่ที่ 1,000 แต้มสำหรับค่าพลังจิตลบจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับผมหลอดเขียวๆเมื่อเราทำการเก็บครบ 1,000 แต้มเราก็จะได้ลูกไฟฟรีมา 1 ลูกเขาแวะขายของกันหน่อยจ้า ตอนนี้ช่อง YouTube Angel DeathGame ได้มีระบบสมาชิกมาแล้ว วิธีสมัครสมาชิกเพียงแค่กดคำว่าสมัครหลังจากนั้นให้เราเลือกแพ็กเกจในการสมัครได้เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นสมาคมฮีโร่ของวันพันแมนเดือนละ 20 บาทก็จัดกันมาครับณตรงนี้ รูปป้ายแชทสดนี่สวยงามมากมาย เดี๋ยวจะมีอัปเกรดมาเรื่อยๆ แล้วก็อีโมจิครับผมหน้าขำหน้ายิ้มหน้าโลโก้จัดหนักจัดเต็มใครที่ติดตามวันพันแมนหรือติดตามเกมเกมอื่นจากช่อง ANGEL DEATHGAME ก็อย่าลืมสมัครกันด้วยนะครับ โดยรวมผมมองว่าอุปกรณ์เฉพาะ 3 ดาวเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็น ultimate ที่ damage มากขึ้น รวมไปถึงเราสามารถมาอัพ passive ของเขาไปเป็น 5 ดาวม่วงได้ด้วย ใครที่มีงบตัวดำดาวกระจายดองรอไว้เนี่ยโอ้โหแนะนำให้จัดเลยครับ ความเร็วแม่งเยอะมาก ต่อมาอันสุดท้ายนี้จะเป็นรายละเอียด skill passive ติดตัวแบบปลุกตื่น เมื่อเริ่มเข้าสู่สนามโซนิก UR จะทำการ buff เพิ่มความเร็วแบบพิเศษให้กับตัวละครของตัวมันเอง 25% ทันที หากโจมตีใส่เป้าหมายแล้วเป้าหมายฝั่งตรงข้ามตัวนั้นมีความเร็วน้อยกว่าโซนิกร่าง UR ตัวละครตัวนั้นก็จะโดนระเบิด damage มากขึ้นหรือว่าเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 500%อีกทั้งตัวละครของเขายังมี buff การหลบหลีกมาด้วยจำนวน 65% damage ที่เข้าก็จะอยู่ที่ 1 หน่วยเท่านั้นถ้าเกิดว่าหลบหลีกได้ แต่ถ้าหากอัปเกรดไปเป็นเลเวลที่ 2 ได้เมื่อไหร่บอกเลยว่าชิบหายครับเพราะตัวละครตัวนี้มันจะ buff ความเร็วมาอยู่ที่ 30% ทันที ส่วน damage ก็จะอยู่ที่ 500%เหมือนเดิม และก็การ buff หลบหลีกให้กับตัวละครของตัวเขาเองอยู่ที่ 65%เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือตัวละครตัวนี้ buff หลบหลีกให้เพื่อนในแถวเดียวกันกับเขาได้ด้วย ซึ่งจะเป็นแถวแนวนอนนะจ๊ะอยู่ที่ 45%โอ้โห หลบหลีกกันมันๆครับผมเพื่อนในแถวแนวนอนหลบหลีก 45 ตัวละครของตัวมันเองหลบหลีก 65 อย่างแจ่มครับในส่วนนี้ใครมีงบผมแนะนำให้ทำเลยนะสำหรับเลเวลที่ 2 แต่ถ้าเกิดจะอัปเกรดไปเป็นเลเวลที่ 3 ผมแนะนำว่าอย่าครับเปลืองงบแบบโคตรๆเพราะสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามามันจะมีแค่ในเรื่องของเพิ่มพลังจิตลบ หรือว่าเพิ่มพลังลบต่างๆ 150 หน่วยเท่านั้น นอกนั้นเหมือนเดิมเลยครับ เอาง่ายๆโดยรวมพวกตัวละครระดับ SSR บวกและระดับ UR skill passive ปลุกตื่นตรงนี้ปั้นไปเป็นเลเวลที่ 2 จะดีที่สุดแล้วก็คุ้มค่าที่สุดเลเวลที่ 3 อย่าทำเลยเปลืองงบชิบหาย แล้วแม่งไร้ประโยชน์ด้วย ก็โดยรวมทั้งหมดไอ้เจ้าตัวโซนิกร่าง UR ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราปั้นจนสุดบอกเลยว่ามันเป็นตัวละครที่ buff ความเร็วดีที่สุดภายในเกมณปัจจุบันตอนนี้อีกทั้งยังหลบหลีกดีที่สุดด้วย เพราะว่าเพื่อนของเขาภายในทีมแนวนอน 3 ตัวนับตัวละครของตัวมันเองได้รับการหลบหลีกไปแบบทั่วหน้า ส่วนความเร็วเมื่อเทียบกับซอมบี้แมน SSR บวกไม่ต้องพูดถึงครับโซนิก UR เร็วกว่าอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น ulti ที่ buff ความเร็วให้กับเพื่อนอันนี้เป็น 95โซนิก UR อยู่ที่ 96 แล้วก็การอัพความเร็วของตัวละครตัวมันเอง 30% เหมือนกัน เพียงแต่ซอมบี้แมน SSR บวกจะดีหน่อยตรงที่ว่าความเร็วที่ buff ตัวมันเองจะอยู่ใน skill passive ติดตัวที่เป็น 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง เพราะฉะนั้นเวลางบที่เราจะปั้นมีแค่อุปกรณ์เฉพาะ 3 ดาวเท่านั้นพอ แต่ของโซนิกร่าง UR มันบังคับขายครับ ถ้าคุณอยากเร็วกว่าซอมบี้แมน SSR บวกต้องจัดตรงนี้ไปเป็นเลเวลที่ 2 ให้ได้นะ แล้วก็งบก็ใช้เยอะด้วยอย่างที่บอกไป เอาเป็นว่าทั้งหมดนี้เพื่อนๆชอบตัวละครตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันดู ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดโซนิกร่าง UR หรือถ้าเป็นสายฟรีหน่อยก็ซอมบี้แมน SSR บวกก็คุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก่อนที่เพื่อนๆทุกๆท่านจะทำการปิดคลิปวิดีโอนี้ไปอย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน